คุณสมร สวัสดีครับ สวัสดีเออสวัสดีชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปอ่าอ่าแถวแถวสวนหลวงนะครับจะเป็นน้อง อ่าจริงๆเรารู้จักกับอ่าศุภชัยเนาะหงาชื่อเล่นคือน้องหงาเนาะ อ่าเราเราเคยวิ่งงานอยู่บริษัทเดียวกันกับพี่ชายเขานะครับจำความได้หลายปีแล้วสิบกว่าปีนะเรารู้จักน้องเขาว่าสิบกว่าปีอ่าพี่ชายเขาแล้วบังเอิญเป็นคนพลับพลาไชยเนาะพลับพลาไชยปะอ่าเป็นคนบุรีรัมย์เป็นคนขแมด้วยกันนะครับพลับพลาไชยแถวบุรีรัมย์นี่แหละแล้วก็เลยทำให้เราอ่าคุยกันรู้จักกันอ่านับถือกันเหมือนว่าเขาก็นับถือประมาณพี่ชายเนาะผมวิ่งงานบริษัทเดียวกับพี่ชายเขาแล้วก็พี่ชายเขาเอาศุภชัยเนี่ยมาหัด มาหัดอายุไม่เท่าไหร่เองตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้อ่ะหัดตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบมั้งแล้วก็ขับอยู่บริษัทนั้นศุภชัยก็มีใบขับขี่มีอะไรก็ขับอยู่บริษัทนั้นก็เลยเหมือนว่าได้ร่วมงานกันมาอยู่พักหนึ่งแหละนะครับแล้วก็ รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วนะแล้วก็ศุภชัยหงาเนี่ย อ่าหงาเขาเนี่ยก็เป็นคนที่อ่าอุดมการณ์คล้ายๆกันนะครับก็คือการทำงานหาเงินเก็บเงินนะครับแต่ว่าเขาก็อ่าสู้มาหลายบริษัทอยู่เหมือนกันแล้วก็เขาก็จะมีอ่าผ่อนสี่ประตูใช่ไหมผ่อน เอานิวเนาะหรือสี่ประตูให้พ่ออยู่คันนึงแต่เหตุเขามาใช้เองหรือเปล่าเนาะแล้วก็ผ่านมาหลายปีก็อ่าได้ยินว่าไปขับบริษัทโน้นไปขับบริษัทนี้บ้างเจอก็เปลี่ยนบริษัทตัวไหนไม่ดีเขาก็เปลี่ยนขับหาประสบการณ์เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับจนมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ดู YouTube ผมนะเขาดู YouTube ช่องผมนะครับแล้วเขาก็ทักมาถาม จริงๆมันก็หลายคนนะทักมาถามแล้วผมทักมาถามเรื่องออกรถซื้อรถมาวิ่งเองนะครับอ่ามันจะเป็นยังไงพี่ซื้อรถมาวิ่งเองอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ปรึกษามาอยู่พักหนึ่งนะครับ อ่าก็ผมก็จะพยายามบอกเขาว่าคือมันอาจจะ เราอาจจะหาเงินหรือไปซื้อรถมาหรือไปไปดาวน์รถมาเนี่ยเราอาจจะทำได้แต่เรื่องที่หนักใจเรื่องที่สองที่อาจจะให้พิจารณาเป็นพิเศษหน่อยก็คือเรื่องงานการที่เราจะมีงานสม่ำเสมอนี่มันค่อนข้างยากนะผมปีนึงแล้วก็ยังลืมตาอ้าปากไม่ค่อยได้เลยยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ก็แนะนำน้องเข้าไปนะครับแล้วก็แม้กระทั่งวันที่น้องเขาแบบ อ่าไปซื้อเขาเรียกอะไร อ่าหิ้วกระเป๋าอ่ะเออเงินใส่กระเป๋านะเงินใส่กระเป๋าไปที่เต็นท์รถนะรถเขาซื้อมาจากบุรีรัมย์ อ่าเขาก็ยังโทรมาถามนะครับวันนั้นว่าเอ้ยพี่ผมจะคันนี้คันนี้ผมจะซื้อประมาณนี้เขาจะปรึกษาโทรมาถามนะครับแล้วก็ อ่าพีคกว่านั้นอีกก็คือเขามาจอดอยู่ที่นี่นะครับงานแรกที่ให้ไปนะฮะก็จะเป็นงานอ่าสายของผมเลยงานของสุริยาบรรทุกแล้วก็แบบแคบๆอ่ะแบบมีลายบ่นโอ้โหพี่งานที่แคบมากอะไรประมาณนี้ผมดูใน YouTube อยู่ก็เจองานแคบของสุริยาบรรทุกไปเรียบร้อยรับน้องก็เขาวิ่งงานน่าจะได้สองเที่ยวแล้วเขาวิ่งงานสองเที่ยวแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันจันทร์นี้อ่า จันทร์อังคารหรืออาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะวิ่งงานแบบเต็มเต็มเต็มอาทิตย์นะครับเราก็เลยถือโอกาสวันนี้วันหยุดนะครับก็เลยจะเข้าไปคุย กับน้องเขาหน่อย น้องเขาถ้าจำไม่ผิดงานเนี่ยเขาซื้อสดนะยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับฟังอ่ารับรับชมรับฟังรายละเอียดกันเลยไปกันเลย
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเหตุผลหรือบ่สบ เน็ตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
อ่านี่ก็คือศุภชัยนะครับงาอ๋อ
ยางขีดสองเส้น
นะสองเส้นนั้นอ๋อใกล้ๆกันไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเอาไปไว้ตรงกลางได้ก็ดีเลย
น่าจะได้วิ่งได้
ตรงตรงตรงกลาง
อืม
ถ้าอยู่ข้างหน้ามันจะได้ใช้ดันอีกอันนี้มันเป็นยางหล่อเหรอ โอ้ยรอโมตรงตรงทั้งหมดเลยเหรอ ก็รอเนียนอยู่ด้วยนะ นี่รอกล้อง
อืมอันนี้น่าจะ
เท
เทเท กลาง
รอแค่อ๋อมาความจริงอ่ะถ้าถ้าย้ายเทไว้ข้างหน้าข้างหน้ามันดัน
เพราะข้างหน้ามันเวลาเราขับมันดัน
เออยังไงก็ดันเออดัน เดี๋ยวดูรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะคุยกับพี่งาหน่อยเดี๋ยวเราดูรถกัน
ก็ซื้อฟิล์ม
หางสีคึบเลย
ซื้อฟิล์มให้
อืม โอ้มีเรื่องต้องใส่เยอะเลยนี่มีเรื่องต้องเสียเงินอีกเยอะ <laughs> พรนิพาทานตะปอด อ่าก็จะเป็นตัวแปด
เกินไหม
ตัวแปดเบอร์เบอร์แต่เจ็บเต็กเริ่มมียาเรือรถตะวันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มัน
อันนี้ก็จะหาง อาร์ ซี เค เนาะ ประมาณนี้ อืม สาสีมามันจะเป็นยางที่เขาแถมมาก็ยางก็ปีใหม่หมดเลย ตัวนี้ ดิสโตนะ ดิสโตนะเดี๋ยวจ้ะ ยางยี่ห้อสเดเต้หุยกรอยเนาะ
น่าเป็นมิชลิน
แต่ข้างหน้ามิชลินโอเคอยู่ได้อยู่
กุดกุดเยีย
แต่ยางยางมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
ยางยางหลังเป็นกุดเยีย
กุเตีย อ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าเต็มๆอีกสักรอบหนึ่งตัวนี้เกือบจะฝาแฝดเลยนะเดี๋ยวลองเอารูปขึ้นมาใกล้ๆกัน ว่าแฝดไหม อ่า เกือบฝาแฝดเลยป้าพี่งะขึ้นข้างบนเดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อย นะสเกิร์ตนี่มันกี่นิ้วเขาบอกไหม
น่าจะสามนิ้ววัดดูมันใหญ่นะ
เออมันเออเพราะว่าของนี่สิบนิ้วมันเล็กกว่านี้ โอ้พ่อตาโดนเลย อย่างต่ำเลยนะสเกิร์ตเดี๋ยวไปคุยข้างในนาซาเขาแบบ เกือบเต็มเหมือนกัน เราจะเป็นตัวแปดน็อตเดี๋ยวจะไปสอบถามเขาว่าเขาซื้อมายังไงนะครับแล้วก็มาวิ่งงานก็วิ่งงานได้สองเที่ยวนะเที่ยวแรกก็ อ่าผมให้ให้ช่วยวิ่งงาน ไปสาธุประดิษฐ์แต่งานแคบๆน้องเขาก็ไปดันบอกว่ายางฉีกฉีกเพราะมันเป็นยางไอ้นี่ด้วยเนาะ ยางหล่อเนาะก็จะประมาณนี้รถยางหล่อเลย หน้ายางหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวคุย ขึ้นไปคุยเขาข้างข้างบนสักหน่อย แอบดูตรงนี้หน่อยดิ โอ้ ว้าว
อ๋อเพิ่งติดฟิล์มเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บของ
นี่ อ่า ติดฟิล์ม แอร์เย็นเพลงเพราะห้ามห้ามรถกระจก
ครับ
อ๋อเซรามิกใช่ไหม
ใช่
อืมของดี ของดีอยู่ น่าจะเอ็นตราจ้ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันกับศุภชัยหงาเนาะ
ครับผม
อ่าหงาอ่าสุภอ่าเรียกหงานั่นแหละหงาก็ เดิมเดิมทีเป็นเป็นคนที่ไหน
คนบุรีรัมย์
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
อายุยี่สิบแปดแล้ว
อ๋ออายุยี่สิบแปดอ๋อนอนนนเขายี่สิบหกอ๋อ
ครับ
แล้วก็ยี่สิบแปดแต่หงานี่ก็คือถ้าถ้าจำเท้าความได้ตอนที่เจอกันก็น่าจะมาขับรถผ่านรถกับไอไอพิริศปะ
ใช่ครับอยู่พิริศ
อ๋อพิริศอยู่แถวแถวหนามแดงเนาะ
แล้วก็ เริ่มแรกอยู่สมาร์ทกรีน
อ่านั่นแหละ
ขับได้ประมาณสี่ห้าปีแล้วก็ไปอยู่เบเตอร์
อืมตอนแรกๆเลยใช่ไหม
ครับตอนแรกอยู่สมาร์ทกรีน
อืมอ่าก็ ก็ก็เหมือนว่ามาสายตู้อยู่เลยเนาะมามาสายตู้อย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วก็พอวิ่งงานวิ่งไปวิ่งมา อะไรที่ว่าทำให้ทำให้อยากซื้อคันเนี้ย
ตอนแรก ขับแล้วก็มีตุ้มตามเขาออกคันหนึ่งก่อนวิ่งก่อนเขาก็แนะนำเขาเขามีงาน
อ่าแล้วแล้ว
พอวิ่งบ้างพี่สวดเขาแกก็บอกว่า
ได้ดู YouTube สุยาไหม
ดูดูอยู่ครับ
อ๋อก็มันมันมันจะทำให้เราดลใจด้วยหน่อยนะว่าเอ้ยพี่เขาซื้อผ่อน
ใช่ครับ ก็เห็นเห็นออก
นิดนึง
ได้ได้ออกมาก่อนแล้วก็เห็นเขามีงานวิ่งได้พอได้อยู่แล้วเราก็รู้เราวิ่งมาสายนี้แล้วถ้าพอมีงานมันก็อยู่ได้ไง
อืม อ่า อ่าแล้วก็พอพอรู้ว่าตุ้มตามคลิปตุ้มตามก็ถ่ายลงไปแล้วที่เขาออกสิบล้อเนาะเสียตุ้มตามวัยรุ่นบุรีรัมย์ก็
ใช่ครับ
งานก็เลยคุยเรื่องงานกับเขา
ครับ
แล้วก็ไปเอาเจ้าคันนี้มาก็คือวิ่งวิ่งงานคือเครือข่ายเขาเลยใช่ไหมของพี่ตุ้มตามอ๋อเป็น
ครับ เครือข่ายอยู่ในลานนี่แหละครับ
อย่างที่ไปเมื่อวานเนี้ยใช่ไหมเขาเครดิตยังไง
เพื่อ ครับ เครดิตเดือนหนึ่งครับ
ออกเองก่อนหมด
ครับวางบินเดือน
แล้วก็วางบิลเดือนหนึ่ง
ครับ
อืมแต่แต่งานเราเพิ่งเริ่มเนาะอาจจะงานเราก็ไม่รู้แต่ก็คืองานสามารถรับงานนอกอิสระได้
แต่ อิสระได้แล้วก็มีงานเงินสดสำรองอยู่ที่เรารู้จัก
อ่า อย่างเที่ยวอย่างเที่ยวแรกไปราชบุรณะก็ไปเจิมยางเลย
ครับผม <laughs> คืองานเที่ยวแรกก็งานพี่เนี่ยนะครับ
งานสุริยา ไปเจิมยางเลย งาน มันมีมันมีลำบากกว่านั้นอีกเยอะเลย
ครับผม
น่าจะได้ไป แล้วก็มาอยู่เครือข่ายเขาก็ตรงนี้ก็โอ้รถเยอะนี่ก็เคยวิ่งด้วยกันแล้วก็อายุยี่สิบแปดปีแล้วก็มี เทรลเลอร์เป็นของตัวเองเดี๋ยวพอพอคุยเรื่องงานพอมีงานจะวิ่งปุ๊บ เราก็อ่าทำยังไงอ่ะเราทำยังไงถึงจะไปได้รถมาได้ได้ยินว่าวันที่ไปซื้อก็คือหอบเงินสดไปเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ตอนแรกก็ไปทำเรื่องเออเรามีที่ดินแล้วก็เอาไปทกสห้ากตี
อ๋อ
ประเมิน
ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ครับประเมินที่ดินก่อนครับแล้วก็
อ๋อได้เงินมาก้อนหนึ่ง
พอรู้ว่ากู้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ทำเรื่องแล้วก็เสนอราคาเข้าไป
อ่าทีนี้ตอนที่ไปทำเรื่องเอาเงินก็คือไปทำก่อนดูรถใช่ปะหรือว่าดูรถก่อน
เราก็ดูรถก่อนเราก็มีราคาในใจว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่แล้วก็
อ๋อ
เรามีที่ดินคือให้เขาตีราคาแล้วว่ากู้ได้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าเราจะเอาเงินมาให้ จะได้ซื้อกับคันนี้ให้พอดีอะไรประมาณนี้
ครับ ใช่
อ่ะพอได้เงินมาก้อนหนึ่งปุ๊บอย่างคันเนี้ยราคาเท่าไหร่
คันนี้ล้านแปดห้า
หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น
ครับผม
หนึ่งล้านแปดปีไหน
ปีห้าเก้าครับ
โอ้ปีห้าเก้าได้ปีใหม่อยู่จะเป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของแปดน็อตเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับก็ปีหกศูนย์เป็นสิบน็อตแล้ว
อ่าเพราะ อ่าใช่เป็นตัวสุดท้ายของแปดน็อตแล้วมันก็คือซื้อมาอุปกรณ์แบบนี้เลยเหรอเขาแต่งฝากระจก
ก็ก็เก็บมาในรถ
อ๋อน่าจะ
สภาพนี้เลยยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> คือ
กระจกนี้น่าจะเพิ่งติดให้ด้วยมั้ง
น่าจะติดเพิ่งติดให้
อ่าเอาแบบว่าดึงดูดคนชอบหน่อย
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันยังกิ้งอยู่เลย ก็ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกรอบนึงว่ามันเหมือนมากเลยมันเหมือนฝาแฝด
ครับ
สุริยาเนาะแกล้งแกล้งไอ้วันนั้นเสียตุ้มตามเขาถ่ายอยู่บอกไอ้รถสุริยา เหมือน
<laughs>
แล้วก็พอหนึ่งแสน แปดหมื่นอ่าหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น
ครับผม
อ่าแล้วหางอ่ะ
หางก็สามแสนเจ็ด
หางสามแสนเจ็ด
เจ็ดหมื่นห้าพัน
แต่ของเราก็คือซื้อสด
ซื้อสดทั้งหัวทั้งหาง
ได้ลดไหมคันนี้เขาลดไหม
รถตอนแรกก็ไว้หมื่นเก้าอ่าล้านล้านเก้า
ล้านเก้าอ๋อลด ลดห้าหมื่นใช่ไหมอ่ะอันนี้สามแสนเท่าไหร่นะ
สามแสนอันนี้สามแสนแปดห้า
ปีไหน
ปีห้าหก
ปีใหม่
แล้วก็ลดได้หมื่นหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อแต่แต่ว่าหางนี่ที่ชลบุรี
ครับ ที่แหลมฉบังชลบุรี
อ๋อ ซื้อสดลดได้หมื่นเดียวเองเหรอ <laughs> จะลดให้เยอะกันเลยเอาสาซื้อสดแล้วก็
หายากแล้วก็เรามันกดดันด้วยหัวมันได้แล้วก็
อืม
เราก็จะหาก็หาไม่ได้สักที
รอ อ่าต้องมันมันจะบีบนิดนึง
ครับก็เลย
อ่าก็รวมกัน อันนี้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นไอ้นั้นสามแสน
เจ็ด
เป็นเท่าไหร่ สามแสนเท่าไหร่นะ
สามแสนเจ็ดห้าพันก็เกือบสองล้านสาม
สามแสนเจ็ด อ่าประมาณเกือบเกือบสองล้านสองล้านสามเนาะประมาณประมาณนี้โอ้แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ต้องส่งงวดก็คือรถซื้อสดโอนเรียบมันก็จะพรุ่งนี้ไปโอนก็คือเรียบร้อยเป็นชื่อเราเลย
ครับ ครับเป็นชื่อเรา
อ๋อนี่ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งแต่ว่าภาระของเราก็คือไปส่งธกสใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไปส่งเขาเขาให้ส่งยังไงอ่ะ
ให้ส่งสามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้งเท่าไหร่
เออ
คร่าวๆก็ได้ไม่ต้องเป๊ะ
ประมาณแสนสอง
สามเดือนแสนสอง
ครับ
อ่าสามเดือนแสนสองเฉลี่ยเป็นเดือนละสี่หมื่นอ๋อ
ตีเป็นเดือนก็น่าจะสี่หมื่น
ต่อให้ไม่มีงวดรถแต่ว่าถ้าเฉลี่ยมาแล้วก็เหมือนส่งงวดรถประมาณเดือนสี่หมื่นสี่หมื่นก็ยังได้อยู่ไม่เยอะไม่เยอะพอพอได้อยู่
ใช่
อ่าแล้วแล้วอย่างธกสส่งกี่ปี
ส่งเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีอ๋อยาวอยู่อ๋อพอพอเราเอาของเขามาเยอะเนาะ
ครับ
เท่ากับสองล้านกว่าสองล้านกว่านี่เอาเงินมามีเหลือไหมเหลือไปวิ่งงานไหม
ไม่มีครับหาเงินเพิ่มอีก
ไม่ <laughs> ไม่พอ
<laughs> ต้องมีเงินทุนเองมาอีก
เออมันต้องวิ่งงานใช้เยอะ
<laughs>
ของนี้ก็ตะกุกตะกักละ
เพราะแล้วเฉพาะค่าประกันรถค่าโอนรถอะไรก็
อืม
หมดเกือบแสนหนึ่งแล้ว
หลายหมื่น อ๋อ
ประกันเฉพาะโอนรถอะไรรถก็สี่หมื่นห้าหมื่นแล้ว
อืมพอจำคร่าวๆได้ไหมอ่ะอย่างสมมติว่างานซื้อสดมาแล้วของงานต้องทำอะไรบ้างคันนี้อ่าก่อนที่จะวิ่งงานได้ประกันสินค้าซื้อยัง
การศึกษายังครับตอนนี้ทำประกันรถ ทำเรื่องเดินประกันทำประกันรถ
อ่าซื้อประกันสินค้าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะลงจะลงอ่า YouTube นะก็หมายความว่าอย่างอย่างศุภชัยเนี่ยรับงานเองได้ไหมสมมติว่าคนใน YouTube เขาเปิดเจอแล้วเขาอยากจะจ้างงานเนี่ยก็คือจ้างรับงานเองได้ไหม
อ๋อได้ครับ
กรุงเทพปริมณฑลเนาะหรือวิ่งในทั่วประเทศเหมือนกันแต่สายตู้จะถนัดหน่อย
ครับ รับ ครับสายตู้จะถนัดที่สุด
อ๋อก็เดี๋ยว ถ้าใครจะจ้างให้เขาโทรเบอร์เบอร์หงาเลยเบอร์เลยนะ
ศูนย์แปดสามห้าสี่หกสี่เจ็ดเจ็ดสามครับผม
อีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดสามห้าสี่หกสี่เจ็ดเจ็ดสามครับ
อ๋อก็ถนัดสายตู้แต่ขนส่งก็ได้อยู่เนาะอะไรก็คือ
ครับ ก็รับงานทั่วไป
อ่ารับงานเองได้คล้ายๆผมอะก็คือรับงานอ่าไปได้ทั่วประเทศ
วิ่งได้ ทั่วประเทศ ครับ
แล้วก็เราเราทำอะไรบ้างนะอ่าประกันสินค้ารอยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวก็ทำมี จี พี เอส
มี
ที่จะต้องมี
ครับผม
จี พี เอส ที่โดนไปเท่าไหร่
อันนี้เขาไอ
เขาแถมอ่ะ
ไม่ไม่เขามาติดตั้งให้แล้วยังยังไม่รู้เลยว่าเขาจะคิดเท่าไหร่
ต้องจ่ายเท่าไหร่อ๋อเขายังไม่คิดเตะ
คือรอรอคิดรวม
น่าจะมีหกเจ็ดพันนะมั้งครั้งแรกแต่ทีนี้มันเป็นเช่าดิต้องเสียเป็นปี
เช่าเป็นปี
อ่าแล้วก็ อ่าประกันรถประกันรถต้องชั้นหนึ่งหรือเปล่าทำชั้นอะไรไป
อันนี้เขาทำให้ชั้นสอง
อ๋อชั้นสองโดนไปกี่หมื่น
หกหมื่นกว่า
หัวคุ้มหางไหม
หัวคุมหัวหัวหาง
เป็นประกันหัวคุ้มหางหรือประกันแยก
แยกแยก
อ๋อประกันแยกแต่รวมกันประมาณหกหมื่นกว่าอ๋อเป็นชั้นสองเพราะว่า
ครับ หัวประมาณห้าหมื่น
น้องเขา อ่าน้องเขาซื้อสดมาก็หมายความว่าเราเลือกเลือกประกันได้
แล้วก็หาง ใช่
ไม่จำเป็นต้องประกันชั้นหนึ่งแต่ถ้าพวกผ่อนเขาจะบังคับชั้นหนึ่งไงชั้นหนึ่งก็แปดหมื่นกว่านั่น
ใช่ถ้าถ้าแม้นเขาจะบังคับ
อ่า
พิเศษ
แล้วก็พอซื้อประกันรถเสร็จ อ่าอ่า หกหมื่นกว่า จี พี เอส ยังไม่ได้จ่ายแล้วก็ค่าโอนรู้ยอดแล้วเหรอโอนพรุ่งนี้เรารู้ราคาแล้วเหรอ
คือคร่าวๆไว้
เขาเข้าไว้ประมาณเท่าไหร่ เขาบอกไว้อะ
แต่เขาตีรวมเลยเขาคิดว่า
ตรวจสภาพ
ครับตรวจสภาพแล้วก็โอน
โอน พรบ
พรบภาษี
อ่ารวมประมาณคร่าวๆ
หัวหาง มันมีถ่ายถ่ายไว้อยู่คร่าวๆ
เอาคร่าวๆให้ก็ได้ไง
ครับ จำไม่ได้ว่าคร่าวๆ
จำไม่ได้
แต่เปิดดูถ่ายรูปไว้คร่าวๆก็
เท่าไหร่
หัวก็ประมาณน่าจะเก้าพันห้าตีเลขกลม
ประมาณ เก้าพันห้าพร้อมพร้อมเขาเรียกว่าอะไรนะพร้อมตรวจสภาพพร้อมโอนงี้เหรอ
ๆไม่ไม่
ตรวจสภาพต่างหาก
เฉพาะเฉพาะค่าโอนเขาก็ตีตามตามราคารถ
อ๋อค่าโอน อ๋อ โอนประมาณเก้าพันกว่าเอาอ่าหางอ่ะ
น่าจะแสนแสนห้าร้อยมั้งค่าโอนเขาคิดเป็นราคารถ
แสนละห้าร้อย
ครับ
อ๋อ
ก็รถมันมันล้านล้านเก้าล้านแปดห้าก็เก้าพันห้าประมาณ
อ๋ออันนี้ความรู้ใหม่นี่ก็ไม่เคยรู้
ครับก็ตีเป็นราคารถ
อ๋อ แต่ก็คือเราจ้างจ้างเขาเขาจัดการเดินเรื่องให้เรียบร้อยแต่ว่าเพียงแต่ว่าพรุ่งนี้หรือวันจันทร์เนี่ยเราต้องเอารถไป
ครับ ใช่ครับ ใช่เราไปขนส่ง
นั่นเองอ่ะก็สภาพประมาณนี้
ไปตรวจสภาพแล้วก็
อืม
ทำเรื่องโอน
อืมแล้วก็ มีโดนค่าโอนก็หมายเมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือว่าหลังจากซื้อรถมาแล้วก็หมดไปอีกก็เกือบแสนเหรอ
ครับ
อ๋อค่าไอ้นู่นไอ้นี่ประกันแต่ประกันก็หกหมื่นแล้วเนาะ
พรบครับ ใช่ครับ
ก็แล้วก็เงินวิ่งงานล่ะทีนี้ถ้าได้เงินที่ไหนมาสำรองวิ่งงาน
ก็ต้อง มีตรงเราต้อง มีสำรองไว้ตรงเนี้ยหาไว้
อ๋อ อ่าต้องหาที่ไหนอีกอะ <laughs> จะได้ไปหาด้วย แล้วก็ต้องมีเงินสำรองวิ่งงานเตรียมเงินสำรองวิ่งงานไว้กี่หมื่น สำหรับน้องใหม่เนี่ยคิดว่าสักกี่หมื่นเอาอยู่
ไม่ถ้ามีเยอะมันก็วิ่งงานได้เยอะไง
อืม
แต่
ก็ก็เดี๋ยวมีงานเงินสด
ครับ
อย่างอย่างเมื่อวานให้ไปก็เงินสด
คือเราได้มีงานเงินสดมาช่วยช่วย support ตรงนี้ด้วย
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวหางาน
ตอนแรกเราก็ต้องหาตรงนี้
หางานเงินสดช่วยอ่ะเดี๋ยวหางานเงินสดช่วย
ก็คืองาน งานวางบินอ่ะคือมันไม่ได้ประจำไง
อืม
คือมันจะมีวิ่งเที่ยวละสองอาทิตย์ละสองเที่ยววันเนี้ยเราวิ่งไว้
อาทิตย์ละ อ่า เราไปหางานนอก
แต่ส่วนมากก็จะมีเงินสด
อืมแล้วอย่างอย่างที่ติดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ พรอะไรนะ สิ
คนนิพาครับ
พรนิพานี่คือประกอบการเขาอ๋อ
ประกอบ ประกอบการของเขา
พรนิพาก็ที่ที่วิ่งร่วมก็คือบริษัทนี้เลยไหม
คน ใช่ครับผม
อ๋อจริง
ก็คือ
ถ้าเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าจะรับรถร่วมเนาะถ้าเอาจริงๆตั้งแต่สมัยตุ้มตามขับเขามีรถคันเดียวแต่เพียงแต่ว่างานเขาล้นมือ
ครับ ใช่ครับ
อ่างานเขาล้นมือเขาตุ้มตามเคยให้อยู่
เขาก็แบ่งงานให้คือไม่ได้วิ่งประจำเรามีงานที่อื่นเราก็วิ่งที่อื่นได้
อืม อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วอย่างมาจอดที่เนี่ยโดนค่าจอดไหมนี่เท่าไหร่
โดน อ่าเดือนละสองพันครับ
อ๋อเท่ากันเดือนสองพัน เดือนสองพันแล้วก็แล้วพักยังไงอย่างอย่างศุภชัยนี่พักยังไงงานพักไง
ตอนนี้ยังไม่มีห้องอยู่ในรถ
ยังยังอยู่รถ นอนรถอ๋อ
ครับมาใหม่ก็ยังไม่ได้หาที่อยู่
อ่าแล้วอย่างเห็นไอ้สี่ประตูเอามาไว้ใช้ไหม
ก็จะเอาขึ้นมาตอนนี้อยู่บ้านก็คือออกรถคันนี้ก็ขับคันนี้ขึ้นมาจากบ้านแล้วก็ไม่มียังไม่มีคนขับมา
อ๋อ ที่ที่ที่จะถามอ่ะจะถามว่ามันหมดงวดยังคะเนี่ย
ฉะนั้นเลยอีกสิบเอ็ดงวดครับผม
อ๋อก็หมายความว่าต้องหาทั้งไอ้นี่ด้วยหาทั้งไอ้นู่นด้วย
ก็ ครับผมอีกปีหนึ่ง
ผมก็เอาเรื่องอยู่กับอายุยี่สิบแปดแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าอายุยี่สิบแปดแล้วเรามีแล้ว ก็ถือว่าไปไปก่อนเพื่อนนะเขาเรียกว่าอะไรก้าวก้าวก้าวไปก่อนคนอื่นหมายความว่าถ้าจะประสบความสำเร็จข้างหน้า
ครับ
มันก็จะประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นเขาประมาณนี้เพราะว่าเราก้าวเร็วอายุยี่สิบกว่ามีรถก็ถือว่าโอเคเร็วๆอยู่เพราะหลายๆคนก็ยัง หลายๆคนก็อยากจะมี แต่ทีนี้ ในในในรุ่นพี่จะจะบอกรุ่นน้องก็คือสำหรับคนที่ดูดูอยู่ก็คือไอ้ซื้อรถเนี่ยคุณอาจจะมีเงินซื้อได้แต่เรื่องงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง มีงานวิ่งไหมนี่ก็ยังไม่ค่อยเรื่องใหญ่แต่มีงานวิ่งสม่ำเสมอไหมนะไอ้นั่นอะเรื่องใหญ่
ครับ
อ่าสุยสุยาก็ปีหนึ่งแล้วก็ยังกัดฟันได้สม่ำเสมออยู่ได้วิ่งทุกวันเอาไงแค่นี้ อืมแล้วก็ อ่าพอวันจันทร์ทำเรื่องโอนรถเสร็จแล้ว อ่าวันเอ้ามันตรุษจีนหยุดไหม เขาบอกว่าไปวันจันทร์นะ
เขาบอกว่าไปบรรจันทร์ได้เลย
อ้าวน่าจะไม่หยุดอ๋อทีนี้พอเราจะลุยงานยางยางงานเนี่ยกับงานที่ร่วมเนี่ยที่วิ่งไปแล้วเมื่อวานก็คือแถวแถวนวะปะ
นะ ครับผมนะวะ
อ่าแล้วมองงานอื่นไว้ด้วยไหมมีทางอื่น
ก็มีรู้จักงานแถวแหลมฉบังเขาก็โทรตามอยู่แต่เรา
เอามันมันจะดึงกันไหมอ่ะเราวิ่งอยู่นี่ไปแหลม มันจะดึงกันอ่ะสิวิ่งไปวิ่งมา
ไม่ ไม่เผื่อ เราสมัครใจไปถ้าเดือนนี้งานมันน้อย เราไปช่วยเขาวิ่งอยู่นั่นคือ
อืม
เราไม่ได้ไปแบบเที่ยวสองเที่ยวกลับเงี้ยนะ
ก็ได้ อ๋อแล้วก็เช็คอยู่
ครับผม
แต่ถ้าอยู่ถ้าอยู่น่าจะไม่น้อยเดี๋ยวจะมีป้อนให้อยู่บ้าง
ครับ
ของของสุริยาก็มีบ้างบางทีก็ไม่ทัน บางทีก็ไม่ทันอย่างก็
แต่ถ้าอยู่นี่ถ้ามีงานวิ่งด้วยเราก็วิ่งวิ่งงานไปก่อน
อืม ก็คือมาอยู่นี่ก็มีที่ปรึกษาก็คือพี่สวดเท่ากับมาอยู่กับพี่สวดพี่สวดก็จะ
ครับผม อยู่กับพี่สวดสองคน
นู่นคนนู้นพี่สวดแต่งานของพี่สวดก็มีด้วยไหม แกเคยพูดไปไหมมีนะเพราะว่าอาสุริยาก็วิ่งงานพี่สวดอยู่และตุ้มตามก็เห็นวิ่งงานของพี่สวดอยู่ของงานพี่สวดก็มีเขามีรถเท่าแก่เขามีรถคันเดียว
งาน งานของแกก็มี คือที่ออกมาก็แกแนะนำว่างานของแกก็มีบ้างงานตูมตามมีบ้างแล้วก็
อืม
งานพวกพี่ดุลพวกอะไรที่รู้จักก็ก็มีหารถร่วมวิ่งตลอดอยู่
อืม
แล้วก็มา อยู่พอได้วิ่งงาน
อืม
<laughs>
เดี๋ยวช่วยช่วยอยู่มันช่วยดันกันหลายคนอยู่ไม่ยากหรอกถ้าถ้ามันอยู่วงการนี้แล้วมันมันก็ต้องวิ่งอ่ะมันก็ต้องได้ อ่า แล้วก็สำหรับคันนี้นี่ อ่า ไปดูแล้วชอบตรงไหนมันนี่ที่ที่ได้ถึงดูกี่คันอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวก่อนดูกี่คันก่อนที่จะได้เอาเขาอ่ะ
ก็ดูสามสี่คันครับส่วนมากก็
สามสี่ก็ดูอีซูหมดเลย
ครับดูไว้ก็ส่วนมากก็โดนเอาไปก่อน
อ๋อทำทำไมต้องอีซูจะถามหน่อยชอบแบบไหน
<laughs> ชอบทรงมันครับ
อ๋อทรงก็คือทรงรถตลาดแล้วก็ของแต่งเยอะถ้าเอาง่ายๆนะคนแต่งสวยๆเยอะเลยอีซูแต่ว่าไอ้เรื่องอุปกรณ์เนี่ยถ้าถามแพ้พวกรถยุโรปอยู่เนาะเรื่องพวกเนี้ยรถญี่ปุ่นอีซูถือว่า
ใช่ครับผม
แบบเหมือนว่าธรรมดาไม่มีอะไรเยอะแยะ อ่าตัวนี้มันเบาะมันเป็นถุงลมไหม
เบาะสปริงครับ
สปริงอ๋อสปริงยังยังไม่เป็นถุงลมน่าจะเป็นถุงลมตอนสิบน็อตแล้ว
ครับ ใช่ใช่
อ่าสิบน็อตน่าจะเป็นถุงลมแล้วก็
ก็น่าจะตัวเดียวกันกับพี่สุริยา
เอ่อแค่ปีใหม่กว่าอ่าอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่เขาเท่าไหร่
<laughs> ครับ ไม่ตอนนี้เข้าสี่แสนเป๊ะ
โอ้ไม่น้อย
<laughs>
ไม่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สี่แสน อืมอันนี้จะติดฟิล์มอ๋อเออลืมถามเลยนี่ก็คือให้เพื่อนเนาะไอ้ก็เพื่อนเพื่อนใช่ไหมน่ะ
เพื่อน ขับเพื่อนที่ขับรถนี่ก็เขาแต่ก่อนเขาอยู่
เขา
อยู่ร้านฟิล์มไง
ตอนนี้ยังทำอยู่ร้านฟิล์มไหมเขาก็มาติดให้
ไม่ ตอนนี้เขาก็ขับรถแต่เขา
รับพิเศษ
สามารถ รับรับจ็อบพิเศษ
อ๋อแล้วได้ยี่ห้อดีด้วยนะแล้วเนี่ยเขามาติดให้เนี่ยงาใช้เป็นฟิล์มหนาเท่าไหร่เพื่อเป็นความรู้
มาติด หกสิบทั้งหมดเลยครับ
หกสิบหมดเลย
ครับผม
มันประหลอดหรือมันมืดนี่แต่มองกระจกมันมืดนะดำนะ
ครับ
ดำไหมฟิล์มดำหรือฟิล์มประหลอด
เขาบอกว่าดำแต่มันมันพอดีอะคือฟิล์มนี้มันไม่มืดมาก
ข้างในไม่มืดหรอก
มันเป็นเซรามิกอะ
ข้างในสว่างอยู่แต่ข้างนอกมองดูเหมือนดำ มันดำ
มันเป็นฟิล์มเซรามิก
อืมถ้าดูเขาใส่นาซาให้ ไม่เต็มก็เกือบเต็มเนาะก็ยังขาดนิดหน่อยถ้าสำหรับคน ไม่ชอบก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าคนชอบก็ซื้อเติมอีกหน่อย สวยเลยสั่นไหมกระจกข้างขวา
ก็จะมีสันนิดหนึ่งบางทีวิ่งไปมันก็นิ่งอยู่
<laughs>
<laughs>
มันมันสั่นมันมันมีสาเหตุอยู่
ครับ ตัวขามันมันยาวลง
อันนั้นก็ด้วยเวต้องเชื่อมจากขาตัวเนี้ยยันไปหานู่นอ่ะ
ครับมันต้องตรงไปเลย
อ่ามันมันจะมีบางอ่า
บางเจ้า
บางขาเนี่ยที่เขาทำเลยจะนิ่งของนี่ก็เป็นแบบนี้แหละสั่น
เคยเคยสังเกตอยู่รถคันอื่นบาง
เออ
บาง บางคันเขามีเป็นแบบทำเชื่อมตรงไปเลย
ชนเลย ทำเองได้เพราะของนี้ของนี้ก็ไปแก้ไปช่ำแบบนั้นแหละให้เขาเชื่อมให้ก็นิ่ง <laughs> ซึ่งมันไม่นิ่ง
ก็จะแก้ไขอยู่เดี๋ยว
เออแต่แต่ถ้าไม่ซีเรียสมันก็ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยสวยก็ต้องทนหน่อย
ครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับสุบอ่างาก็ถือว่าน้องเขาก็ถือว่าน้องเขาก็ประสบ ความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งนะครับก้าวเล็กๆสำหรับการเริ่มต้นกับอายุ ยี่สิบแปด ปีนะก็ถือว่าก้าวก้าวเร็วกว่าเพื่อนหรือก้าวก้าวเร็วกว่าคนรุ่นราวเดียวกันก็ อนาคตก็จะประสบความสำเร็จก็จะไปประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นประมาณนี้อาจจะเป็นเถ้าแก่มีรถหลายๆคันในอายุที่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็มีหลายคนที่ผมถ่ายคลิปแล้วก็ลง YouTube ให้เพื่อนๆรับชมเราฟังแล้วก็อย่างอย่างที่แนะนำไปก็คืองานสามารถโทรหาเขาเลยเขาว่าสามารถรับงานเองได้แล้วเต็มที่ ก็ไปได้หมดไปได้ทุกที่ที่มีทางนะแล้วก็ สำหรับสุดท้ายนี้อ่างานมีอะไรฝากไหมอ่าจะให้ฝากยังไงดีวะอ่าสองอย่างฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับอย่างในช่องสุริยาเนี่ยมีเยอะที่เขายังไม่เคยขับเนี่ยถ้าเขาอยากจะขับอะตั้งแต่ประสบการณ์แรกๆที่งานขึ้นมา
อือฮึ
อ่ามีอะไรแนะนำสำหรับคนที่อยากจะขับแต่แต่เพิ่งจะเริ่มต้นอ่ะ
ก็ เราก็ศึกษาดูทุกวันนี้มันมี YouTube มีอะไรให้เราศึกษาดูได้
อืม
คือเราก็ไปเปิดดูช่องทางว่าเขารับตู้ยังไงวิ่งยังไงทำยังไง
อ่าที่สำคัญคือต้องใบขับขี่
ครับ ใช่ครับผม
อ่าเพราะว่าถ้าไม่มีใบขับขี่ก็ยากแล้วก็ลุยเลยดันเลยเนาะไม่ไม่ต้องไม่กลัวเออดันไปเลยใช่
ครับผม <chuckles> ถ้าใจรักแล้วมันได้อยู่แล้ว <chuckles>
อ่าแล้วก็สำหรับคนที่ อ่าอยากซื้ออยากซื้อมา อยากซื้อรถมาวิ่งเองเนี่ยสมมติว่าคนที่เขาขับเป็นอยู่แล้วอยากซื้อรถมาวิ่งเอง อย่างอย่างหงาก็เพิ่งเริ่มต้นเองเนาะแต่ถามว่ามีมีอะไรแนะนำเขาหน่อยเราเจอปัญหาตรงไหนเรา ลองแนะนำเขาหน่อยสมมติว่า เขาคนดูเขาอยากซื้อมาวิ่งเองอ่ะคิดว่าไง
ครับ
แล้วก็
แต่เรา <chuckles> ถ้าเรารู้พอมีช่องทางหรือมีงานมีอะไรคือคือถ้าเรา
ลุยเลย
ครับลุยเลย
อืมแล้วก็เรื่องเงินสำรองวิ่งงาน
<chuckles>
เอาเรื่องอยู่
แต่ว่า ครับ เราก็ต้องมีเตรียมไว้
อืม
ถ้าเราจะมาทางนี้
ท้ายแล้วคุยกันมาตั้งนานอย่างอย่างหงาเนี่ยอยู่อยู่บุรีรัมย์ในอำเภออะไรนะ
อยู่อำเภอพลับพลาไชย
อ๋ออายุยี่สิบแปดปีอยู่อำเภอพระประชัยอ๋อแล้วก็มาวิ่งรถแรกๆก็คือสายตู้ก็ตู้ยาวเลยไม่ได้วิ่งสายอื่นเลยใช่ไหมสายตู้อย่างเดียวแล้วก็คิดคิดว่าจะแบบวิ่งขนส่งไหมมีพื้นเรียบแล้วอย่างงี้
ไม่สายตู้อย่างเดียว ครับก็มีวางแผนอยู่คือ
เพื่ออนาคต
มีคนส่งอนาคต
อ๋อก็คือเอาด้วย
ครับผม
อ่าแต่ก็ไม่ทิ้งสายตู้เนาะ
ครับผม
เราคุกคีอยู่ดิ
หลักๆก็คือสายตู้
อ่าก็สุดท้ายสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ให้งานประสบความสำเร็จเนาะมีงานเยอะๆเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวจะแบ่งมาให้
ครับผม
โอเคโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันก็เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันแล้วก็กับน้องหงาศุภชัยขอจบคลิปเพียงเท่านี้อันนั้นก็คือพี่สวดนะแกก็จะมีงานช่วยอ่าผมวิ่งงานแกบ่อยๆนะครับนี่ก็น้องหงาศุภชัยตัวนี้ก็จะเป็นฝาแฝดสุริยาอีกคันนึงก็จะเป็นตัวปีห้าเก้านะตัวแปดน็อตตัวสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าใครชอบคลิปแบบเดินทางถ่ายแบบนี้ก็ขอหัวใจรัวๆเลยแล้วก็คอมเมนต์มาแล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขในวันตรุษจีนเดือนกุมภาแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์เร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สุริยามทุกสวัสดีครับบ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย